แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาทำคุกกี้จากรำข้าวโอ๊ตนะคะรำข้าวโอ๊ตเป็นข้าวโอ๊ตที่มีคุณค่าทางอาหารที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ จะนิยมในกลุ่มคนที่กินเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็เพื่อสุขภาพเนาะเดี๋ยวเราจะวางสรรพคุณนะคะ และก็ประโยชน์ต่างๆไว้ใต้คลิปนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ เริ่มแรกค่ะ เราจะนำข้าวโอ๊ต2/3ถ้วยตวงนะคะ เทลงไปในชามผสมเนาะ จากนั้นนะคะก็จะเพิ่มความหวานด้วยเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ใครจะใช้เป็นสเตเวียก็ได้เหมือนกันเนาะ ใส่ผงฟูลงไป1/2ช้อนชาค่ะ ตามด้วยเกลืออีกสักประมาณ1/4ช้อนชา แล้วก็วันนี้เราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ 2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์2นะคะ 1ฟองค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ลืมอย่างหนึ่งนะคะ เราจะเพิ่มกลิ่นวานิลาลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้คุกกี้ตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นที่หอมมากขึ้นนั่นเอง เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบนะคะ วันนี้ใช้ไฟที่ 180 องศาค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่เป็นงาขี้ม่อนนะคะ ตัวนี้เป็นงาดิบนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นงาขาวงาดำทั่วไปแล้วแต่ชอบเลยเนาะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมถาดสำหรับอบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะทาน้ำมันที่ถาดนะคะ แล้วก็ วางกระดาษไขลงไป แล้วก็จะฉีดน้ำมันนะคะ น้ำมันสเปรย์ แล้วก็ใช้แปรงทาให้ทั่วๆอีกนะคะ จากนั้นก็ตักส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เป็นก้อนๆเนาะ เราจะใช้ เป็นตัวช้อนโต๊ะนะคะ มันก็จะได้ประมาณสัก 9 ชิ้นเนาะ วันนี้ไม่ได้ทำเยอะนะ เพราะว่ากะว่าจะอบทีเดียวนะคะ เพราะว่าเตาอบเรามันเล็กเนาะ แค่ 28 ลิตรนะคะ ก็เลยจะใช้ ในการอบครั้งเดียวก็เลยไม่อยากทำเยอะ พอวางเป็นก้อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือกดนะคะ ให้แบนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จัดรูปทรงตามต้องการเลยเนาะ ก่อนนำเข้าเตาอบนะคะ เราจะตกแต่งหน้าด้วยเป็นเมล็ดฟักทองค่ะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดฟักทองแบบดิบนะคะ ชิ้นละ 3 เมล็ดเนาะ ใครจะใช้เป็นอัลมอนด์นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรืออย่างอื่นก็แล้วแต่เลย จากนั้นนะคะก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ เปิดไฟบนล่างด้วยนะคะ ใช้ไฟ 180 องศา อบไปประมาณสัก 15-20 นาทีค่ะ วันนี้แม่บ้านรีวิวอบไปที่ 20 นาทีนะคะ เราก็จะได้คุกกี้รำข้าวโอ๊ตนะคะ หน้าตาประมาณนี้เลย ตัวคุกกี้รำข้าวโอ๊ตนะคะ คือรำข้าวโอ๊ตนี่เขามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือที่เด่นๆเลยนะคะ ไฟเบอร์สูงมากเกือบ 100% เลยนะคะเนี่ยค่ะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากอบเสร็จมันจะเป็นแบบซอฟท์คุกกี้นะคะ ไม่ได้กรอบเนาะ รสชาติก็จะหวานนิดๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าอยากจะเพิ่มความหวานก็อาจจะเป็นสเตเวียหรือว่าน้ำผึ้งนะคะ ถ้าเราคนแล้วมันแฉะเราก็สามารถที่จะเพิ่มข้าวโอ๊ตได้เนาะ อันนี้หวานนิดๆนะคะ เอาไว้ทานเล่นๆนะคะ กับชากาแฟยามบ่ายก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่ท้องผูกก็แนะนำให้ทานตัวนี้ได้นะคะ รำข้าวโอ๊ตนี้เขาสามารถที่จะเอาไปดัดแปลงทำได้ทั้งอาหารทั้งขนมหวานนะคะ ได้หลากหลายเมนูเลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ